อุ้ยติดแล้ว ปลากระบอก นี่ดูเว้ย หูยไม้ตวงอุ้ยกุ้งใหญ่กุ้งใหญ่ โอ้ยดูปลดเต็มมือแล้วเนี่ย เอาได้เรื่องครับนี่โอ้ยโอ้ยโอ้ย ได้ปูใหญ่ตวงครับติดอวน ไหนไหนลองยกกระชังดูหน่อยนี่ สวัสดีครับสวัสดีเพื่อนๆพี่ๆน้องๆนานา FC ช่องวิถีพื้นบ้าน เดลิเวอรี่ นะครับ พบกับผมช่างณเดชน์นะ วันนี้ช่างณเดชน์พาทุกคนเนี่ยลงบ่อแล้วนะครับบ่อที่เราเช่าไว้เนาะ บ่อเลี้ยงปูเลี้ยงปลาครับ อ่ะ ตรงนี้เป็นปากประตูบ่อนะ เท้าฟาร์มจากเมื่อคลิปก่อนนะครับช่างณเดชน์เอาอวนตาขนาดราวๆสัก3 เซน 3.5 เซนมาวางตรงนี้เนี่ย ติดปลากระบอกไปเยอะเลยครับตรงบริเวณปากประตูบ่อเนี่ยเนาะ แต่คลิปนี้เนี่ยเราลงอวนตาใหญ่กันหน่อยครับ มี8เซน มี4เซน8เซนแล้วก็10เซนครับ เพื่อจะเช็คไซส์ปลาที่เราเคยเอามาปล่อยไว้เมื่อช่วงเช่าบ่อใหม่ๆนะครับ พวก ปลานิลปลาหมอเทศเนาะตอนที่ช่างเดชเอามาปล่อยถ่ายคลิปไปชมอยู่ขนาดตัวเท่านิ้วโป้งมือนะครับและตอนนี้มันก็ หลายเดือนแล้วนี่ ลองเอาอวนใหญ่มาเช็คกันดูครับว่าในบ่อเนี่ยมันโตดีหรือเปล่าพอ จะมีตัวหรือเปล่าหรือว่าหมดไปแล้วนะครับ อ่ะ ตอนนี้เราปล่อยอวนล้อม เนี่ยเห็นไหมทุ่นอวนสีเหลืองครับปล่อยอวนล้อมไปแล้วครับผม แล้วเดี๋ยวเราจะไล่ปลากันดู จะได้ปลาอะไรบ้างก็ตามไปลุ้นไปชมไปเชียร์ด้วยกันนะครับ หากินกับบ่อหนึ่งวันครับผม อุ้ยติดแล้ว วันนี้ช่างณเดชน์มาลงอวนกับ ตึงคนผ่าเพลียงนะครับ <laughs> วันนี้ให้เฮียตึงเป็นนายพราน ลงบ่อหนึ่งวันเราติดแล้วตึง อุ้ยใหญ่ด้วยปลาอะไรเนาะ อุ้ย <laughs> ตึงบอกลันจวนนวลจันทร์เนาะ ภาษาบ้านเราเนี่ยเขาเรียกหลายอย่างนะ ลันจวนนวลจันทร์นวลชวีครับสารพัดอะ ไอ้ นวลจันทร์เนี่ย เราไม่ได้ปล่อยด้วยเนาะตึงเนาะมันเข้ามาเองตามคลองใช่ไหม ปลาชนิดนี้เราไม่ได้เสียค่าลูกพันธุ์มาเลี้ยงนะครับเรา ดันน้ำเข้าบ่อเขาก็จะเข้ามาอยู่ตั้งแต่เล็กๆครับอุ้ยนี่กระโดดตุ้มอยู่นี่ อุ้ย <laughs> เอา เริ่มมันครับเริ่มมัน เนี่ยบ้านเราเขาเรียกไหมนวลจันทร์เนาะ แต่ถ้าตัวใหญ่ๆหน่อยยาวๆหน่อยเขาเรียกนวลชวีใช่ไหมเนี่ยตัวป้อมๆสั้นๆนวลจันทร์โอ้โหโตนะ ตึง โตอยู่นะนี่นะแต่ว่ามันใหญ่ได้เป็น10 กิโลใช่ไหมปลาพวกนี้นะ
ก็น่าจะถึงอย่างนั้นไม่เคยเจอ
เออแต่เขาเป็นปลากั้งไงมันจะ เนื้อจะทำกินยากหน่อยเนาะ นี่โอ้ยติดแล้วนะ ปลาอะไรตัวนี้ปลากระบอก
ปลากระบอก
เอา ลงอวนเช็คไซส์ปลาหากับข้าวไปด้วยเลยครับ บ่อเราเองไม่ต้องเสียเงินซื้อนี่ หากินไปเรื่อยๆครับตามวิถี ทุกคนมาดูนี่ไอ้นี่แหละครับที่เราอยากจะเช็คไซส์ มันจะเป็นปลานิลผสมหมอเทศแล้วเนาะตึงเนาะเนี่ยดูตั้งแต่ตอนมาปล่อยตัวเท่านิ้วโป้งตึงอ่ะโอ้ยโตดีอยู่นี่ เอาได้เรื่องครับนี่ได้หลายตัวแล้วนะ เอา อย่างนี้ก็พอสบายใจได้ครับว่ามีปลาแน่นอน ปลากระบอกครับ เนี่ย ขยับตีนอวนเรื่อยๆครับ ลาก โอ้ยนี่ตัวใหญ่ด้วยนี่ไหนกล้องมาดูใกล้ๆหน่อยนี่ ปลากระบอก แหม่ไซส์สวยเลย นี่ ตรงนี้เหมือนจะติดอีกแล้วครับ นี่ นวลจันทร์นวลจันทร์เห็นไหม ขาววับเลยเนี่ย นี่เห็นนะ นวลจันทร์นะครับ อุ้ยตรงนี้ ปลานิล อู้คู่ใหญ่เลยครับ นี่ ดูเว้ย จากไซส์นิ้วโป้งมือ ปลานิลปลาประเทศเนี่ยเราก็ไม่ได้เสียเงินค่าลูกพันธุ์นะครับช่างณเดชน์ไป จับมาจาก คลองธรรมชาติเนาะตัวเท่านิ้วโป้งมือครับเรามาปล่อยไว้เนี่ย แม่ไซส์ ใช้ได้ไปแล้วครับผม เอา โดนอีก2ตัวโตๆครับ อุ้ยอุ้ยอุ้ยตรงนี้ โดนหลายตัวอีกแล้วครับ3ตัวที่สวยนี่ โอ้โห ปลานิลนะนี่แหม่ ปล่อยลูกปลาแล้วได้ไซส์อย่างนี้ก็ชื่นใจครับผม ดูครับ ของเด็ดของเด็ด วันนี้เราไม่ได้ตั้งใจ วางเอามากเอาไม้นะครับอยากแค่หากับข้าวเช็คไซส์สัก หน่อยแล้วเดี๋ยวเราจะปล่อยให้มันโตไว้กว่านี้ครับให้มันโตมากกว่านี้หน่อยแล้วเดี๋ยวค่อย อาจจะ เปิดบ่อจับก็ได้นะถึงเนาะ แล้วก็ รอปลาอื่นๆโตด้วยเพราะว่าช่างเด็ดปล่อยทั้ง ปลาเก๋าปลาอังเกยปูดำ แล้วก็ปลานิลปลาหมอเทศครับปล่อยหลายปลาปลาดุกทะเลก็ปล่อยปลาบูก็ปล่อยครับ วันนี้เราพอหากับข้าวกันก่อน ไซส์อย่างนี้ก็ อีกสัก2-3 เดือนก็จะโตกว่านี้สักครึ่งนึงแล้วเนาะตึงเนาะ
ครับก็น่าจะโตขึ้นอีกเยอะ
เออ เนี่ย เฮ้ยจับเลยจับเลยตึงของดีมาติดครับโอ้โห เต็มกำเลย ดู ไหนไหนมาดูชัดๆหน่อยเนี่ย กุ้งลายเสือ โอ้ยมายังไงนี่
มายังไง
ไซส์เบ้อเร่อเลยครับเอา <laughs> ใหญ่ใหญ่ใหญ่แบบนี้เขาเรียกฟุกนะ ตัวนี้เป็น ปลาดุกที่ช่างเดชเอามาปล่อยนะปลาดุกน้ำเค็มครับ เรากำลังจะช่วยกันลากหัวนี้นะครับ พี่โลดกับเสือเอกมาสมทบเนี่ย เดี๋ยวจะลากไปแปะฝั่งแล้วก็ไล่น้ำตีปลาครับ หาปลากระบอกอีกสักหน่อย ส่วนตึงเก็บหัวนี้มาแล้วนะอุ้ยปูใหญ่ปูใหญ่ โอ้แล้วก็ได้ อุ้ยได้ปู2 ตัว ได้ปลาหมอเทศอีก
ยังมี
<laughs> มีในกระเป๋าอีกเหรอ
ยังมีของดีอีกนะ
อะไร อุ้ย หูยไม้ตวงอุ้ยกุ้งใหญ่กุ้งใหญ่
เข้าไปก่อนตัวหนึ่ง
เอา มันจะกระโดดป่ะน่ะ
อันนี้ยังมีอีก
ถึงหยิบแก้วน้ำหยิบแก้วน้ำ มีเหรอ เฮ้ย หุยมาอีกตวง โอ้ยหุยหุย ได้ปูใหญ่อีกตวงครับติดอวน ปูใหญ่ๆแบบนี้บางทีมันไม่ค่อยเข้ารอบครับเวลาดักอ่ะ มันจะอยู่ก้นๆบ่อเนี่ยแม่ ตัวเบลเลอร์เลยครับแน่นไหมตึง
แน่นครับ
แน่นด้วย
ก่อสังเกตไปเอาเหยื่อไม่ดีอ่ะนี่มันกินเก๋านะ
<laughs> โอ้ยกินปลาเก๋าอ่ะ
นี่
<laughs> อันนั้นปลาอะไรอ่ะ
จระเข้
เฮ้ยจระเข้มาไงอ่ะ
จระเม็ด
ปลาทะเลครับมาอยู่ในบ่อเฉยเลย เอาแต่ปูใหญ่อีกตัวก็ชื่นใจแล้วครับ <laughs> โอ้ยปลากระบอกตัวเบลเลอร์เลยวันนี้มาเที่ยว ล้อมอวนหากับข้าวกันนี่โดนอีกแล้วเนี่ย อ่ะ เอ้ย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  เออ หากับข้าวแบ่งกันกินครับ บ่อเราเองก็ เพลินๆเอา มีอีกป่ะ ติดหลายตัวเลยเหรอ นี่ นี่ครับ นี่ได้มาแล้วครับของดีจากบ่อเนี่ย นี่ นวลชวีมันจะยาวๆเหมือนปลาสากครับ แบบนี้เรียกนวลชวี โอ้ยกระโดด
เพื่อนเอ้ยอวนเพื่อนเป็นอย่างเช่นนี้แล้วเนี่ย
ตัวสั้นๆป้อมๆแบบนี้เรียกนวลจันทร์ครับ ติดติดติดข้างหลังติด ข้างหลังติดข้างหน้าติด
คนกินไม่เป็นติดคอเลยนะ อย่าตีโปกกันนะ มีกุ้งด้วยว่ะ
มาดูความแตกต่างระหว่างนวลจันทร์กับนวลชวีนะครับ ตัวนี้ ตัวยาว ยกตัวยาว นวลชวี ตัวสั้นนวลจันทร์ครับผม ทางตลาดบ้านช่างเดชเรียกแบบนี้นะครับ ได้แล้วพี่โรจน์นายก นี่เต็มมือเหรอ
ตึงหลังตัว
ปลากระบอกก็ชุมอยู่ครับ โอ้โหดูปลดเต็มมือแล้วนี่
เข้าไม่ไป
ขาติดติดขี้โคลน นี่ ยังปลดกันอยู่เรื่อยๆครับ อุ้ยได้ปูใหญ่อีกแล้วหนึ่งตัวครับนั่น มา ปูใหญ่ๆก็ติดหลายตัวนะนี่ หนุ่มเสื้อลายหันหลังปลดปลาใหญ่แล้วครับนั่น ไหนๆลองยกกระชังดูหน่อยนี่ ยกสูงหน่อยยกสูงหน่อย โอ้โห <laughs> ทั้งกุ้งทั้งปลาครับ วันนี้ก็พอได้เล่นน้ำเล่นสนุกหาปลากัน วันหนึ่งครับ เดี๋ยวได้อะไรบ้างเนี่ยเดี๋ยว ขึ้นฝั่งขึ้นบกไปสรุปกันเนาะ มาดูนะทุกคน นี่ แหม่พอพี่โลกับเสือเอกมาเสริมทีนี้ก็เต็มอัตราทับนะครับล้อมกันอีกปากนึงนี่ได้มาเพิ่มอีกเยอะครับ ให้ดูอะไรก่อนเนี่ย กุ้งกุลาดำหรือว่ากุ้งลายเสือนะได้มา3ตัวครับ แหม่กุ้งแบบนี้มันมีเชื้อเข้ามาจากคลองธรรมชาตินะมาอยู่มาโตในบ่อครับ ไม่ได้ซื้อลูกพันธุ์ปลานิลปลามาเทศก็ไม่ได้เสียค่าลูกพันธุ์นะครับปลากระบอกนี่ก็คือเข้ามาในบ่อเหมือนกันมีเชื้อแล้วก็มาโตในนี่ปลานี้ก็ไม่ได้ซื้อครับ ส่วนปูได้มา เท่าไหร่3ตัว ลูกไอปูเนี่ยเราซื้อลูกปูมาปล่อยตัวละ5 บาทนะครับแล้วก็โตมาไซส์นี้นี่ก็หลายบาทนะทุกคน นี่ อ่ะ คลิปนี้พาลงบ่อ หาปลาใหญ่กันนะครับก็พอได้กินเนาะเดี๋ยวผมจะแบ่งไปทำเมนูอะไรเดี๋ยวตัดเข้าไปที่ครัวพื้นบ้านของเราครับผม ช่วงครัวพื้นบ้านวันนี้ขอตัดขั้นตอนการปรุงไปสักหนึ่งวันนะครับตัดมาตอนพร้อมสำเร็จพร้อมกินเลยครับนี่ปูใหญ่ผัดผงกะหรี่ ปลานิลทอดน้ำปลาแล้วก็กุ้งใหญ่ต้มนะครับผมกินกับน้ำพริกเกลือ นี่ครับเมนูของเราวันนี้ แม่เด็ดเด็ดเด็ดครับเด็ดเดี๋ยวมาลองชิมกัน เจ้าตัวเล็กได้กุ้งใหญ่ใช่ไหม
ใช่ครับ
เอา <laughs> ลอง เอาแล้วอันนี้ปูผัดผงกะหรี่นะครับ เป็นไง
อร่อย
เยี่ยมไหม
เยี่ยม
ปูผัดผงกะหรี่เนี่ย เป็นเมนูร้านอาหารทุกคนรู้จักแน่นอน แล้วก็วันนี้เราลงอวนกัน ได้ทั้งกุ้ง ทั้งปลา แล้วก็ปูครับ มาจัดเมนูให้ชมเนาะก็ คลิปนี้ช่างเด็ดพาลงบ่อนะครับ ไปเช็คไซส์ปลาที่ปล่อยไปว่าไซส์ประมาณไหนก็ได้ประมาณนี้แล้วนะทุกคนก็เดี๋ยวที่เหลือปล่อยเลี้ยงให้มันโตขึ้นอีกครับ แล้วเดี๋ยวค่อยจับกันใหม่ ยังไงก็ใครชอบงานที่ช่างเดชรีวิวบ่อเกี่ยวกับบ่อเลี้ยงปูเลี้ยงปลาเนี่ย กดไลค์กดแชร์ให้กันด้วยนะครับอ่ะกินอีกคำนึง
อร่อย
อร่อย <laughs> อีกสักคำหนึ่งดูกุ้งใหญ่มาก เอากัด นี่ชูขึ้นมา อร่อยไหม
อร่อย
พร้อมกันเหมือนโชเล่หนึ่งสองสาม
อ
อร่อย
ร่อย
<laughs> โอเค งั้นคลิปนี้ลาไปก่อนนะครับ
บ๊ายบาย
วางกุ้งก่อน สวัสดีครับพร้อมกัน สวัสดีครับ บ๊ายบาย